สวัสดีครับ ผมชื่อ Yothin Thongthuam นะครับ เป็นนักธุรกิจ Successmore นะครับ ก็ตอนนี้ก็ดำเนินการทำธุรกิจ Successmore อยู่ในสปป.ลาวซะเป็นหลักนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับแผนการตลาดของบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชนนะครับ อ่า แล้ววันนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับ เพราะว่าผมจะให้ข้อมูลเป็นแผนการตลาดแบบสกุลเงินกีบเลยนะครับ เหมาะกับน้องๆนักธุรกิจ Successmore สปป.ลาว เหมาะกับพี่น้องคนทั่วไปที่สนใจในการศึกษาเรื่องของแผนการตลาดว่าเราจะได้เงินได้คำยังไงในการทำธุรกิจนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ แผนการตลาดของ Successmore นะครับ เราเรียกว่าเป็นแผนแบบ Cycle Matching นะครับ เป็นแผนนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลย และก็ยังใหม่อยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ยังไม่มีแผนใหม่ออกมาเลยนะครับ เน้นในเรื่องของการให้ความมั่นคงระยะยาว เรามาดูกันว่าเราจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจนี้ยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยการทำสามข้อง่ายๆนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ สมัครเป็นสมาชิกกับ Successmore ด้วยเงิน เจ็ดสิบห้าพัน กีบ คุณจะได้อะไรบ้าง หนึ่ง คุณจะได้ประกันอุบัติเหตุในกรณีเสียชีวิตวงเงิน สองห้าล้านกีบ อันนี้มีไว้อุ่นใจนะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าต้องเสียชีวิตถึงจะได้ตังค์นะครับ แต่ว่ามีไว้อุ่นใจดีกว่านะครับ คุณจะได้ชุดคู่มือในการดำเนินธุรกิจนะครับ ตรงนี้มันจะมีเรื่องของแคตตาล็อกสินค้า เรื่องของคู่มือในการศึกษาเรื่องกฎจรรยาบรรณ เรื่องของ Company Profile ในเรื่องของแผนการตลาดต่างๆ คุณสามารถได้ชุดคู่มือนี้ คุณก็สามารถศึกษาและก็เริ่มทำธุรกิจได้ง่ายๆได้เลยนะครับ คุณสามารถได้วารสารนะครับ คุณสามารถซื้อสินค้าทุกตัวได้ในราคาพิเศษ เมื่อคุณสมัครเข้าเป็นสมาชิกแล้วปุ๊บ คุณสามารถซื้อสินค้าทุกตัวได้ในราคาพิเศษทันทีนะครับ แล้วก็ผมเพิ่มเติมนิดนึง คุณจะได้รหัสสมาชิกนะครับ ได้เว็บไซต์ส่วนตัว สามารถเข้าไปดูสายงานของเรา องค์กรของเรา สามารถเข้าไปบริหารจัดการองค์กรของคุณได้ด้วยเงิน เจ็ดสิบห้าพันกีบนะครับ ไม่แพงเลยนะครับสำหรับผมผมมองว่าถ้าเกิดว่าคุณทำข้อหนึ่งข้อเดียวนะครับ คุณจะมีรายได้อยู่หนึ่งช่องทางก็คือการจำหน่ายสินค้า เพราะว่าคุณซื้อสินค้าในราคาพิเศษขายราคาข้างกล่องได้กำไรเข้ากระเป๋าจบ วันนี้ผมอัดคลิปมาไม่ต้องการให้คุณมาขายอย่างเดียวนะครับ ผมอยากจะแนะนำธุรกิจดีๆให้กับทุกๆคนทราบนะครับ เรามาเลือกประเภทในการเข้าร่วมธุรกิจกันเลยดีกว่า ทำข้อสองครับ เลือกประเภทในการเข้าร่วมธุรกิจ หรือว่าเลือกขนาดของธุรกิจ ประเภทในการเข้าร่วมธุรกิจของ Successmore มีแค่สองประเภทนะครับ ตรงนี้ตั้งใจฟังเลย หนึ่ง Supervisor สอง Executive นะครับ Supervisor ผมเรียกง่ายๆว่าเป็นซุปนะครับ Executive ผมเรียกง่ายๆว่าเป็น X นะครับ ตั้งใจฟังเพราะผมจะคุยซุปซุป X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  ซุปซุปตลอดเลย การที่คุณจะเป็นตำแหน่ง Supervisor ได้ คุณต้องมีคะแนนส่วนตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน ใช้เงินประมาณ แปดแสนสองพันกีบ การที่คุณจะเป็นตำแหน่ง Executive คุณต้องมีคะแนนส่วนตัว สามพัน คะแนน ใช้เงินประมาณ สามล้านห้า นะครับ เราไม่ได้เอาเงินพวกนี้มาซื้อคะแนน เราเอาเงินพวกนี้ไปซื้อสินค้าของบริษัท สินค้าของบริษัททุกตัวมีคะแนน เมื่อคุณซื้อสินค้าจนมีคะแนนฮอด เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน คุณเป็นฟุก เมื่อคุณซื้อสินค้าจนมีคะแนนฮอด สามพัน คะแนน คุณเป็น X โอเคไหมครับ เป็นฟุกแล้วได้อะไร เป็น X แล้วได้อะไร เดี๋ยวผมจะบอกต่อนะครับ ผมก็กำลังจะบอกว่าข้อนี้ที่สำคัญคือว่าเราไม่ต้องจกเงินบาทเดียว ในการที่จะขึ้นตำแหน่งฟุกหรือตำแหน่ง X เรามีระยะเวลาให้สะสมคะแนนถึง หกสิบ วันด้วยกัน ไม่แปลกนะครับ ธุรกิจ Successmore นักเรียนนักศึกษาแม่บ้านกรรมกรคนมีรายได้น้อย ใครๆก็ทำธุรกิจนี้ได้ เพราะว่าเราไม่ได้จกเงินบาทเดียว ไม่ต้องขายคำ ไม่ต้องไปจำนำรถ โอเคไหมครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ หลังจากที่คุณขึ้นตำแหน่งพวกนี้แล้ว หรือว่าหลังจากที่ครบ หกสิบ วันแล้ว ในแต่ละเดือนนะครับ คุณแค่บริโภคสินค้าซื้อกินซื้อใช้เดือนละ สองร้อยห้าสิบ คะแนน สองร้อยห้าสิบ คะแนนตกอยู่เป็นเงินประมาณ สามแสน กีบต่อเดือน โอเคไหมครับทำแค่ สาม ข้อนี้นะครับ คุณจะมีรายได้อยู่ถึง หก ช่องทางด้วยกัน แต่ก่อนที่จะไปช่องทางที่หนึ่ง ผมขอแกะอีกนิดนึงนะครับ สาม ข้อนี้นะครับ ผมสรุปเลย ข้อที่หนึ่ง สมัครเป็นสมาชิก เจ็ดสิบห้าพัน กีบ ครั้งเดียวตลอดชีวิต เลือกประเภทในการเข้าร่วมธุรกิจเป็น Executive ครั้งเดียวตลอดชีวิต สมัครปุ๊บปิด X ปุ๊บหายไป สาม ปีกลับมาคุณก็ยังเป็นตำแหน่ง Executive อยู่นะครับ ข้อที่สาม บริโภคสินค้าทุกเดือน ย้ำไม่ซื้อกับ Successmore คุณก็ซื้อที่อื่นนะครับ ยาสีฟันครีมอาบน้ำสบู่ผงซักฟอก คุณซื้อข้างนอกมากี่ปีแล้วคุณไม่เคยได้เงินคืนเลย ผมกำลังจะเปรียบเลยว่าหลายๆบริษัทนะครับ ขออนุญาตพูดนิดเดียวว่าสมัครฟรีไม่ต้องรักษายอด สมัครฟรีแสดงว่าใครๆก็สมัครได้ คนที่ไม่สนใจก็สมัครได้ ผมจะไปเอาบัตรประชาชนของพ่อแม่พี่น้องคนรู้จักมาสมัครก็ได้ ฉะนั้นคุณจะได้คนเข้ามาในองค์กรเป็นคนที่ไม่เอาจริง คุณจะได้คนในองค์กรที่ไม่มีการตัดสินใจเลย โอเคไหมครับ เพราะสมัครฟรีก็สมัครเถอะ ข้อที่สามครับ บริโภคสินค้าทุกเดือน บางบริษัทไม่จำเป็นต้องซื้อซ้ำ ถ้าผู้มีเกียรติครับ ไม่ซื้อซ้ำบริษัทอยู่ได้ไง ไม่มีการซื้อซ้ำผมเห็นปิดตัวไปหลายบริษัทแล้วนะครับ อันนี้เราไม่ได้เอ่ยชื่อถึงใครนะครับ ฉะนั้นผมขอคุยง่ายๆว่า Successmore เน้นในเรื่องของการให้ความมั่นคงระยะยาวจริงๆ บริษัทอยู่ได้นักธุรกิจอยู่ได้ ทำสามข้อนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม คุณจะมีรายได้หกช่องทางด้วยกัน ไปดูช่องทางแรก ช่องทางแรกรายได้จากการจำหน่ายสินค้า หรือเราเรียกว่ากำไรจากการขายปลีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Successmore เป็นบริษัทเครือข่ายเดียวที่มีราคาถึงสามเรทด้วยกัน ถึงสามราคาด้วยกัน ก็คือราคาพิเศษ ราคาสมาชิก ราคาข้างกล่อง โอเคไหมครับ ถ้าเราสมัครเป็นสมาชิกกับ Successmore เราสามารถซื้อสินค้าทุกตัวได้ในราคาพิเศษ เราสามารถขายราคาสมาชิกก็ได้ ขายราคาข้างกล่องก็ได้ หรือขายมากกว่านี้ก็ได้ แต่ห้ามขายต่ำกว่าราคาสมาชิก ถ้าคุณขายต่ำกว่าราคาสมาชิก คุณจะผิดกฎบริษัททันทีเลย โดนตัดรหัสทันทีเลย บริษัทเครือข่ายพังเพราะขายของตัดราคากันเยอะมากๆ โอเคไหมครับ ผมยกตัวอย่างมอคอลลาเจนของ Successmore นะครับ ราคาพิเศษ สองแสนหกหมื่น ราคาสมาชิก สามแสน ราคาข้างกล่อง สามแสนเก้าสิบห้าพันกีบ คุณซื้อ สองแสนหกหมื่น คุณขาย สามแสน คุณกำไร คุณซื้อ สองแสนหกหมื่น ขาย สามแสนเก้าสิบห้าพัน กำไรหลาย คุณซื้อ สองแสนหกหมื่น ขายมากกว่านี้ไม่มีใครว่า โอเคไหมครับ สมมติว่าคุณซื้อมอคอลลาเจนหนึ่งกล่อง สองแสนหกหมื่น คุณขายที่ราคาข้างกล่อง สามแสนเก้าสิบห้าพันกีบ คุณได้กำไรต่อกล่อง หนึ่งแสนสามสิบห้าพันกีบ ตั้งใจเลยนะ หนึ่งเดือนนะ ขายออฟไลน์สักห้ากล่อง คนรู้จักเพื่อนฝูงที่โรงงานที่โรงเรียนอะไรก็แล้วแต่สักห้ากล่อง ขายใน Facebook สักห้ากล่อง สิบกล่อง คุณได้ล้านสามห้าสิบพันแล้วนะครับ ถ้าผู้ไม่เก่งครับ Successmore ไม่ได้มีแค่คอลลาเจนอย่างเดียวนะ อย่าลืม ยาสีฟัน โรลออน สบู่ อาหารเสริม เรื่องของเบาหวาน ประดงข้อตั้งส้งสายตา เรื่องของสมอง เรื่องของหัวใจมีหมด แนะนำไปได้เลย ปุ๋ย อะไรทุกอย่างมีหมดเลย โอเคไหมครับ ข้อที่หนึ่ง บอกกับคนที่มักขายนะครับ ใครที่มักขาย ขายไปเลย ใครที่ไม่มักขาย แนะนำให้ช่วยขายหน่อย เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้ค่าบัตรเติมเงินเนาะ ได้ค่าน้ำมันรถจักร โอเคไหมครับ มาดูข้อที่สองครับ ข้อที่สองคือโบนัสจากการแนะนำหรือ first order bonus นะครับ ข้อนี้สุดยอดมากๆ คุณจะได้สองมิติด้วยกัน มิติแรกก็คือได้ตังค์จากการแนะนำ ได้เงินจากการแนะนำ ข้อที่สอง คุณจะได้คนใต้องค์กรทันทีเลยนะครับ จำตำแหน่ง Supervisor กับ Executive ได้ใช่ไหมครับที่ผม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของจริงกันเลยจะได้ไปไวนะครับ สมมติว่าตัวคุณอยู่ในตำแหน่ง Executive ตัวคุณอยู่ในตำแหน่ง Executive คุณแนะนำ A มาหนึ่งคน A สมัครเป็นสมาชิก เจ็ดสิบห้าพันกีบ A ซื้อของไปกินไปใช้ไปขาย A มี สามพัน คะแนน A ก็กลายเป็นตำแหน่ง Executive การที่ A มี สามพัน คะแนน เราจะเอา สามพัน คะแนนนะครับ คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเข้ากระเป๋าคุณทันทีเลย เข้ายังไงเรามาดูกัน เอา สามพัน คะแนนนะครับ คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามพัน คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ เก้าร้อย เราจะเอา เก้าร้อย คูณเรท สองร้อยห้าสิบ จะได้ สองแสนสามหมื่นห้าพัน กีบ บริษัทจะเอาเงินนี้โอนเข้าธนาคารการค้าระหว่างประเทศให้เดือนละหนึ่งครั้งทุกกลางเดือน เราจะไม่มีเงินเอาใส่ซองมารับเงินสดที่บริษัทไม่มีนะครับ คนทำ Successmore ต่างแขวงเยอะนะครับ ตอนนี้ที่สปป.ลาวมีอยู่สองสาขานะ คือที่เวียงจันทร์กับปากเซ แต่ทำ Successmore เกือบทุกแขวง โอเคนะครับ ทีนี้มาดูต่อครับ ไอ้ A เนี่ยมันเก่ง ไอ้ A มันรู้จักคนหลาย A ก็ได้นำ B มาอีกคนหนึ่ง คุณกับ B ไม่รู้จักกันเนาะ A แนะนำ B มา คุณกับ B ไม่รู้จักกัน B ก็สมัคร เจ็ดสิบห้าพันกีบเหมือน A B ก็สมัคร เจ็ดสิบห้าพันกีบเหมือนคุณ B ก็ซื้อของไปกินไปใช้ไปขาย B มี สามพัน คะแนน เอา สามพัน คะแนนนะครับ คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเข้ากระเป๋าคุณ เอา สามพัน คะแนนคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเข้ากระเป๋าคุณ เอา สามพัน คะแนนคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเข้ากระเป๋า A แสดงว่า A แนะนำ B A ก็ได้ตังค์ เราก็ได้ตังค์ แต่อย่าลืมนะว่าตัวคุณกับ B ไม่รู้จักกัน แต่ก็ได้เงินเหมือนกัน โอเคไหมครับ ข้อนี้นะครับ ในกรณีที่คุณอยู่ในตำแหน่ง Supervisor ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่ง Supervisor คุณจะได้รายได้จากชั้นลูกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลานคุณจะไม่ได้ ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่ง Executive คุณจะได้จากชั้นลูก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นซุปได้ชั้นเดียว เป็น X ได้สองชั้น เป็นซุปได้ชั้นลูก เป็น X ได้ชั้นลูกกับชั้นหลาน ทำงานเท่ากัน เหนื่อยเท่ากัน ใช้เวลาเท่ากัน รายได้ต่างกัน เป็น X ดีกว่าใช่ไหมครับ ฉะนั้นตัดสินใจเป็น X ให้เร็วที่สุดนะครับ โอเคครับ ข้อที่สามต่อครับ แผนการตลาดข้อที่สามของเราคือโบนัสจากการปั้นดาวหรือ Star Marker Bonus แผนการตลาดข้อนี้นะครับ ออกแบบมาเพื่อเน้นในเรื่องของโครงสร้างของแผนการตลาดให้มั่นคงระยะยาวจริงๆนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ รายได้จากการปั้นดาวนะครับ step แรกตั้งใจฟังแล้วก็ดูเมาส์ของผมนะครับ การที่เราจะปั้นดาวได้เราต้องเป็นดาวก่อน การที่เราจะปั้นดาวได้เราต้องเป็นดาวก่อน แล้วเราจะเป็นดาวได้ยังไง การที่เราจะเป็นดาวได้นะครับ อันนี้คือตัวคุณนะครับ การที่คุณจะเป็นดาวได้คุณต้องมี ซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคน จากในรูปนี้ก็จะเป็น A หนึ่งคน เป็น B หนึ่งคน และเป็นคนที่เราแนะนำโดยตรงเท่านั้น ถือเรียกที่ว่า จี หนึ่ง หรือ Generation ที่หนึ่งนะครับ ซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคน คุณเป็นดาวแล้ว ข้อนี้คุณเป็นดาวไม่ได้เงินนะ เพราะข้อนี้เป็นรายได้จากการปั้นดาว คุณต้องปั้นให้ A เป็นดาว คุณต้องปั้นให้ B เป็นดาว จากตัวอย่างครับ คุณก็แนะนำให้ A เป็นดาว จะให้ A เป็นดาวได้ยังไง ก็ให้ A มีซ้ายหนึ่งคนเหมือนคุณไง ให้ A มีขวาหนึ่งคนเหมือนคุณไง ถ้า A มีซ้ายหนึ่งคนเป็น X ขวาหนึ่งคนเป็น X ตัว A ก็เป็น X อย่างเงี้ย เราจะเรียก A ว่า A เป็น Star X ในฐานะที่คุณปั้นให้ A เป็น Star X ในฐานะที่คุณปั้นให้ A เป็นดาว X บริษัท Successmore จะจ่ายให้กับคุณ สี่แสนห้าสิบพัน กีบ โอเคไหมครับ ดูดีๆนะ ไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้ว่าไอ้ A อ่ะแนะนำ A หนึ่งมาคนหนึ่ง A ได้เงินนะ A แนะนำ A สองมาคนหนึ่ง A ได้เงินนะ คุณช่วยให้ A มีซ้ายมีขวา A ได้เงิน คุณก็ได้เงิน และเงินที่คุณได้ไม่ได้เอามาจาก A นะ บริษัทจ่ายให้ต่างหาก โอเคไหมครับ คุณลงไปช่วย B ขอโทษนะครับ คุณลงไปช่วย A A ก็ happy คุณก็ happy ต่างคนต่างได้ตังค์ ดีไหมครับ ฉะนั้นแผนการตลาดของเราอะหลักๆก็คือว่าลงไปช่วยให้เพื่อนได้เงิน เราก็ได้เงิน เงินที่เราได้ไม่ได้เอามาจากเพื่อน บริษัทจ่ายให้ต่างหาก แบบนี้โอเคไหมครับ นี่คือแผนจากการปั้นดาวนะครับ นี่คือข้อที่สาม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเจาะลึกว่าข้อนี้มันมั่นคงระยะยาวยังไง โอเคไหมครับ เดี๋ยววันนี้อยากให้รู้ว่าได้เงินกันยังไงก่อนนะครับ ถ้าคุณปั้น Star X ได้ปุ๊บ คุณรับไปเลย สี่แสนห้าสิบพัน กีบนะครับ ข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่เป็นข้อที่หลายๆคนตัดสินใจทำ Successmore เลยนะครับ ข้อที่สี่เขาเรียกว่า Cycle Bonus ข้อ Cycle Bonus นะครับ แผนการตลาดของเราจะมีซ้ายกับมีขวา มีซ้ายกับมีขวา สมมติว่าคุณนี่คือตัวคุณ คุณแนะนำ A มาหนึ่งคน แนะนำ B มาหนึ่งคน A ก็ขยายองค์กรต่อเนื่อง B ก็ขยายองค์กรต่อเนื่อง คนข้างล่าง A นะครับ ทุกคนต้องซื้อสินค้า ซื้อกิน ซื้อใช้ในแต่ละเดือนอยู่แล้ว การที่เขาซื้อสินค้า ซื้อกิน ซื้อใช้ในแต่ละเดือนเนี่ย เขาก็จะมีคะแนน คะแนนทั้งหมดของเขารวมกันจะเป็นคะแนนรวมทางซ้ายของคุณ คะแนนข้างล่าง B ทั้งหมดรวมกันเป็นคะแนนทางขวาของ B ข้อนี้นะครับ เราจะเอาคะแนนซ้ายกับคะแนนขวามาจับคู่กัน ได้กี่คู่คุณตำแหน่งที่คุณยืนอยู่เป็นเงินเข้ากระเป๋าคุณจบ ผมให้ข้อมูลแบบง่ายๆนะ เอาคะแนนซ้ายคะแนนขวามาจับคู่กัน ได้กี่คู่มาคูณตำแหน่งที่คุณยืนอยู่เป็นเงินเข้ากระเป๋าจบ จับคู่ยังไงครับ ถ้าข้างซ้ายมีคะแนนทั้งหมดรวมกันนะ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน ข้างขวามี สองพันสองร้อยห้าสิบ คะแนน อย่างเงี้ยผมเรียกว่าหนึ่งคู่ ผมเรียกว่าหนึ่งรอบ ผมเรียกว่าหนึ่งไซเคิล แล้วแต่ใครจะเรียก ถ้าข้างนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบ ข้างนี้ หนึ่งพันห้าร้อย เรียกว่าหนึ่งคู่เหมือนกัน สามารถสลับข้างกันได้ ถ้าข้างนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ข้างนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าจับคู่ได้หนึ่งคู่ ถ้าคุณเป็นซุป คุณจะได้คู่ละแสนห้า คุณเป็น X คุณได้คู่ อ่า ถ้าคุณเป็น X คุณได้คู่ละแสนแปด จบครับ ง่ายๆ โอเคไหมครับ อ่ะ มาดูกัน สมมติว่าคุณอยู่ในตำแหน่ง Executive ข้างหนึ่งพันห้าร้อย ข้างหนึ่งสองสองห้าศูนย์ คุณก็ก็คือหนึ่งคู่ คุณก็เอาหนึ่งคูณแสนแปด จบครับ บริษัท Successmore จะโอนเงินเข้าธนาคารการค้าคุณแสนแปด คุณจะกดได้แสนเจ็ด หักค่าธรรมเนียมการโอนสิบพัน ธนาคารหักนะครับ ไม่ใช่บริษัทหัก โอเคไหมครับ ชิวๆไปละ คำถามยอดฮิตก็คือว่า หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนคุณเป็นคนทำใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับใครก็ไม่รู้ สองพันสองร้อยห้าสิบ คุณเป็นคนทำใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับใครก็ไม่รู้ และคุณทำแค่สองร้อยห้าสิบคะแนนซื้อกินซื้อใช้ในแต่ละเดือนนี่คือเครือข่ายผู้บริโภคของแท้โอเคไหมครับฉะนั้นการที่คุณสร้างองค์กรเยอะๆอยู่นานๆน่ะคุณสามารถมีคนใต้องค์กรเยอะแยะแต่ละคนบริโภคสินค้าซื้อกินซื้อใช้คะแนนขึ้นทางซ้ายคุณคะแนนขึ้นทางขวาคุณจับคู่คุณแสนแปดคุณได้เงินโอเคไหมครับ ทีนี้ผมอยากจะเปลี่ยนตัวเลขดูตัวเลขตรงนี้ดูสี่เหลี่ยมข้างล่างใช่ไหมครับถ้าข้างหนึ่งพันห้าข้างหนึ่งสองสองห้าศูนย์คุณรับไปเลยแสนแปดข้างหนึ่งสิบห้าพันใส่เลขศูนย์เพิ่มไปตัวหนึ่งข้างหนึ่งสองสองพันห้าร้อยใส่เลขศูนย์ไปเพิ่มหนึ่งคุณรับไปเลย ล้านแปด สิบแปดล้าน ร้อยแปดสิบล้านตามแต่ระดับนี้เลยโอเคไหมครับข้อนี้เราจะจ่ายสูงสุด หนึ่งพันหกร้อย คู่ หนึ่งพันหกร้อย รอบ หนึ่งพันหกร้อย ไซเคิลต่อเดือนนะครับถ้าคุณอยู่ในตำแหน่ง Executive คุณสามารถรับได้ Maximum สูงสุดต่อเดือนถึง สองร้อยแปดสิบแปด ล้านกีบทันทีเลยโอเคไหมครับหรือเราจ่าย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากขาอ่อนถือว่าค่อนข้างเยอะมากถ้าเทียบกับหลายๆบริษัทโอเคไหมครับมาดูข้อที่ห้ากันต่อเลยครับข้อที่ห้าเขาเรียกว่าโบนัสค่าลิขสิทธิ์ผู้นำข้อนี้นะครับเราจะเอารายได้จากข้อสี่ของลูกรายได้จากข้อสี่ของหลานรายได้จากข้อสี่ของเหลนมาเป็นรายได้ของเรานะครับอ่ะมาดูตรงนี้กันก่อนนี่คือตัวของคุณนะครับคุณแนะนำใครมาหนึ่งคนจะเป็นลูกคุณลูกคุณแนะนำใครมาหนึ่งคนจะเป็นหลานคุณหลานคุณแนะนำใครมาหนึ่งคนจะเป็นเหลนคุณโอเคไหมครับลูกหลานเหลนนะครับลูกคุณคือใครมาดูกัน คุณแนะนำ A มาหนึ่งคน A จะเป็นลูกคุณ A แนะนำคนนี้มาหนึ่งคนจะเป็นหลานคุณหลานคุณแนะนำคนนี้มาหนึ่งคนก็จะเป็นหลานเหลนคุณผมไม่รู้ว่าคุณมีลูกกี่คนมีหลานกี่คนมีเหลนกี่คนแต่ลูกหลานเหลนของคุณจะทำข้อสี่ใครข้อสี่มันฉะนั้นข้อที่ห้านะครับ matching bonus เราจะเอารายได้จากข้อสี่ของลูก รายได้จากข้อสี่ของหลานรายได้จากข้อสี่ของเหลนมาคูณเปอร์เซ็นต์ในแต่ละชั้นเป็นเงินเข้ากระเป๋าคุณจบโอเคไหมครับ มาดูกัน สมมติว่าลูกมีรายได้จากข้อสี่เท่าไหร่เราจะจ่ายสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ เข้ากระเป๋าคุณหลานมีรายได้จากข้อสี่เท่าไหร่จ่ายสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ เข้ากระเป๋าคุณเหลนมีรายได้จากข้อสี่เท่าไหร่จ่ายสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ เข้ากระเป๋าคุณโอเคไหมครับข้อนี้จ่ายไม่จำกัดยังไงก็บริษัทไม่ได้ระบุว่าคุณต้องมีลูกกี่คนหลานกี่คนเหลนกี่คนคุณมีได้ไม่จำกัดโอเคไหมครับผมบอกแล้วว่าโดยชีวิตจริงแล้วมีลูกมากจะยากจนแต่ธุรกิจ Successmore มีลูกมีหลานมีเหลนยิ่งมากยิ่งรวยโอเคไหมครับเปอร์เซ็นต์ในแต่ละชั้นจะเป็นไปตามเงื่อนไขทางธุรกิจของเรานะครับมาดูดีๆนะครับช่องสี่เหลี่ยมนี้ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งบอนซ์นะครับคุณจะได้ค่าลิขสิทธิ์ผู้นำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากชั้นลูกถ้าคุณอยู่ในตำแหน่ง Silver คุณจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ จากชั้นลูกถ้าคุณอยู่ในตำแหน่ง Gold คุณต้องได้ สามเปอร์เซ็นต์ จากชั้นลูก สิบเปอร์เซ็นต์ จากชั้นหลานถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งแพลตินัมนะครับคุณจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ จากชั้นลูก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากชั้นหลาน แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากชั้นเหลน ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่ง Pearl เต็ม max ครับ ซาวซาวสิบจากชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนตามลำดับ ฉะนั้นการที่คุณอยากจะได้เปอร์เซ็นต์ในการทำ matching มากๆ คุณต้อง qualify ตัวเองให้ขึ้นตำแหน่งต่างๆ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาวางแผนในการขึ้นตำแหน่งแบบถูกวิธีการให้ โอเคไหมครับ นี่คือรายได้ข้อที่ห้านะครับ จ่ายไม่จำกัดนะครับ มาดูข้อที่หกข้อสุดท้ายกัน เขาเรียกว่าโบนัสรางวัลเกียรติยศหรือว่า one time bonus นะครับ ข้อนี้เราจะจ่ายครั้งเดียวนะครับ เป็นเช็คเงินสดเลย ถ้าคุณดำรงตำแหน่ง Diamond Elite รับไปเลย ห้าสิบ ล้านกีบ เป็นเช็คเงินสดรับที่งาน The Success นะครับ คุณเป็น Blue Diamond Elite รับไปเลย เจ็ดสิบห้า ล้านกีบ คุณเป็น Black Diamond Elite รับไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกีบ จนถึง Royal Diamond รับไปเลย สองพันห้าร้อย ล้านกีบ ข้อนี้จ่ายหนักจัดเต็มนะครับ แล้วก็จ่ายจริงด้วย ข้อนี้รวมๆแล้วบริษัทใจป้ำครับจ่ายถึงกว่า ห้า ตื้อกีบด้วยกัน ไม่ทำไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ทำไม่ได้แล้วธุรกิจนี้สุดยอดมากๆเลยนะครับ นอกจากการท่องเที่ยวแล้วเรา นอกจากเรื่องของเงินเงินทองทองแล้ว เราจะมีเรื่องของการท่องเที่ยวอีกนะครับ เราจะมีรางวัลการท่องเที่ยวอีกนะครับ ที่ผมบอกว่ารายได้ หก ช่องทางบวกหนึ่งผลประโยชน์นะครับ เราจะมี Leader Seminar ทริปเป็นทริปยุโรป แล้วก็ Being More Trip เป็นทริปในเอเชียนะครับ ทริปยุโรปเราจะเที่ยวปีละหนึ่งทริปนะครับ ส่วนทริปในเอเชียเราจะเที่ยวปีหนึ่งถึงสองทริปด้วยกันนะครับ เราไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับ ไปมาไม่ว่าจะเป็นรัสเซียนะครับ ทริปยุโรปนะครับ เกาหลีไปมาหมดแล้ว มากงมาเก๊านะครับ อ่า สเปนฝรั่งเศสเราไปมาเกลี้ยงแล้วนะครับ อ่า โอเค แล้ว Successmore ครับ วางทริปท่องเที่ยวไว้ สี่ ปีล่วงหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ อิตาลีกรีกนะครับ ปี สองพันเก้า เซาท์แอฟริกานะครับ ปี สองพันสาม ฝรั่งเศส แล้วก็ปี สองพันสิบเอ็ด ไป阿拉สก้า อยากไปกันไหมครับ นี่คือแผนการตลาดของ Successmore Being จำกัดมหาชนนะครับ Cycle Matching เป็นแผนแบบง่ายๆ ให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนจะได้เงินได้ทองยังไงในการทำธุรกิจนี้นะครับ ใครมีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับแผนการตลาด สามารถสอบถามผมได้ที่ใต้คลิปได้ใต้ลิงก์นี้เลย ใต้คลิปนี้เลย หรือใครสนใจที่จะเข้าร่วมธุรกิจนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้โดยตรงที่ใต้ลิงก์นี้เหมือนกัน สำหรับแผนการตลาดของ Successmore นะครับ ก็ขอบคุณมากๆ วันนี้ติดตามดูคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ